Who dares oppose my might? Face my wrath! Who dares oppose my might? Double kill. Enemy double kill. Bloodbath.
พลังแฝงผมใช้เซตนี้นะครับ ก็รูนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจาะเกาะร้อยนะ ออนสล็อตสิบ สปิริตสิบ แล้วก็ดราก้อนคอสิบนะ อาจจะแบบผสมคิหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นเป็นสายคิเลยก็ดีเหมือนกัน ไอเทมผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดนานเหมือนกันนะ อันนี้เดวันที่หนึ่งแล้วนะ ก็ในเกมเนี้ย ผมยืนเลนกับไอรินะ ผมมองว่าตัวเนี้ยอาจจะแบบยืนเลนแพ้ไอรินิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะเราไม่ได้แบบไปบวกอะไรกับเขามากมายนะ เราก็แค่ยืนเลนแล้วก็เคลียร์ creep ของเรานะ หน้าที่เรานะ เพื่อนก็ทำดีครับ kill ไปหนึ่งตัวนะ แต่ผมเห็นป่าเขาลงไปนะ อาจจะเกิดอะไรหรือเปล่า เคลียร์เลนไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ก็ในส่วนของ skill ลิปโป้นะครับ Lubu อะเรียก Lubu แล้วกัน ก็ skill หนึ่งก็จะแบบพุ่งได้สามครั้งเนอะ ครั้งที่สามก็จะเป็นทำ stun นะ skill สองปล่อยแล้ว slow ศัตรูนะ แล้วก็ ulti ตีแล้วก็ทำให้เราดูดเลือดนะ ผมโซนไม่ให้ไอริเข้านะครับ ถ้าเขาเข้าเขาก็ต้องเจอผมอะ ก็ถือว่าเป็นการ trade กันไปนะ ผมกับไอริอะ คือผมไม่ได้เข้า fight ไอริก็ไม่ได้เข้า fight นะ แต่ถ้าบวกแพ้ก็ อันนี้ก็ต้อง ยังบอกอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นช่วงต้นเกมนะเราก็แบบ มันสามารถพลิกสถานการณ์ได้นะ คือในส่วนของลิปโป้ครับ ผมมองว่าตัวเนี้ยมันยืนเลนแบบดีมากนะ แล้วเป็นตัวที่ทำ damage ได้ แล้วก็แบบเคลียร์เลนได้ไว มี skill มี skill หนี มี skill stun สามารถสู้ fight ได้นานๆนะ จาก skill ulti ถือว่าเป็น offlane ที่ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ นอกจากตัวนี้จะสามารถ offlane ได้แล้วนะ ก็เป็นป่านะ สามารถฟาร์มป่าได้ด้วย ซึ่งฟาร์มป่ามันก็แบบไม่ใช่แบบมันไม่ได้แบบแย่นะครับ มันดีมากเลยนะ ตัวนี้นะฟาร์มป่า ตอนแรกแบบผมขอเขาฟาร์มป่านะ แต่ผมกดไม่ทันเขานะ เขากดนะ เขากดมาก่อนผม ผมก็เออไม่เป็นไรหรอก เพราะตัวนี้มันก็ offlane ได้นะครับ อีกอย่างถ้าจะให้เพนไปฟาร์มมันก็แบบ เอ้ย ถ้าให้เพนไปแบบเลน Dark Slayer ผมว่าตัวผมน่าจะยืนเลนได้ดีกว่านะ แต่เพนก็ยืนได้นะครับ แต่ผมว่าตัวผมดีกว่านะ เรายืนเลนกับไอริมันก็น่ารำคาญนิดนึงนะครับ อาจจะ kill เขายากหน่อย หน้าที่เราก็พยายามฟาร์ม พวก object ต่างๆนะแบบ ขี่เงินเขาให้แบบ สร้างความได้เปรียบให้ทีมมากที่สุดนะ ทั้งด้านการเคลียร์เลน ทั้งด้านการเติมเติมเลนกลางนะ อาจจะแบบ ไปกับเขาหน่อยนะ อันนี้ผมต้องระวังนะครับ เพราะเพราะเมื่อกี้ผมเห็นป่าเขานะ แต่ป่าเขาไปล่างแล้วแหละ บวก บวกกับไอริตรงๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีของเรานะ แต่ต้อง ต้องดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ทีมเราเล่นดีอยู่นะครับ สกอร์ยังแบบทรงๆนะ ตอนนี้ไอริหายอ่ะเขาอาจจะไปเติมล่างนะ โอเค เขากลับมาแล้ว มาดิ ลองสตั้งนะ ถ้าผมไม่ไหวก็แบบ ผมก็ถอยนะ คือตัวเรามัน มันเอายากครับ พูดตรงๆนะ ผมพยายามหลบเขานะ ผมสู้เขาไม่ไหวนะ คือเรามีทั้งสาม สาม สามครั้งเลยนะครับ การใช้ skill หนึ่งเราเนี่ย ซึ่งมันแบบ ไอเรียมันจะมีข้อเสียเปรียบคือเรา มันต้องใช้ ulti หรือไม่ก็ต้องปาหนึ่งให้โดนนะ ถึงจะสไลด์ได้นะ อันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบของเรานะ เราเนะ ที่สามารถ dash ได้สามครั้งนะ สำหรับเลน Dark นะครับ คือเราพยายามเคลียร์ creep แล้วก็เติมกลางเนาะ พอจะวัดอีกทีก็ประมาณ late game ครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบอะไรนะ คืออันนี้อาจจะเป็นนิสัยเสียของผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆนะ คือ ถ้าสังเกตผมอะผมยืน offlane แล้ว เอ้ย ผมยืนเลน Dark Slayer ครับ แล้วก็แบบ เออการที่ออก item ล็อกคิวก่อนนี่ก็ไม่ใช่ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ คือถ้าผมจะบวกกับเขาอะการออกล็อกคิวก่อนมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ ถ้าออกล็อกคิวแล้ว ไม่สู้กับเขาอะโอเค อันนี้ผมโอเค แต่ถ้าสู้ ถ้าอยากจะวัดกับเขาอะ ล็อกคิวมันทำ damage ไม่ได้นะ ถึงจะทำให้เราแบบหนาขึ้น แต่ก็ไม่มี damage อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราสู้กับเขาอาจจะยากนิดนึง แต่ก็ ทำให้เราตายยากแล้วก็มีโอกาสที่จะ เคลียร์ creep ได้ไวนะ คือเราไม่ต้องกลับบ้านนะ มันจะทำให้เรารวยรวยกว่านะ ในมุมมองของผมนะ ถ้าอาจจะออกเกราะไฟก็ได้นะ เกราะไฟมันก็จะทำให้เคลียร์ creep ไวใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็อาจจะทำให้ตายยากนะ แล้วก็แบบ เราไม่ต้องกลับบ้านนะ คือตัวในส่วนของริปโป้ครับ มันสามารถกด ulti เพื่อแบบ เพิ่มเลือดให้เราได้นะ ถ้าเขาไม่มาผมดันยาวนะ เวทป่า เขามาแล้วผมต้องหนี ฮีโร่สำหรับฮีโร่เกมนี้ผมมองว่าทีมผมดีดูดีกว่านะ แตก ทีมเขาผมมองว่า ซี ซี เขาน้อยเกินไปนะ แล้วก็เขาต้องพึ่งตัว late game เยอะเกินไปอะตัวผมมันเป็นแบบมีครบนะ ตัวยืนตัวจับตัว damage ผมว่าทีมผมดูดีกว่านะ โอเค ก็ team fight นี้ก็เราเราได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับ ป่าเขาตายนะ ป่ากับเลนได้เขาตายนะ เราก็เสียแค่ carry ตัวเดียวนะ อาจจะได้ป้อมเพิ่มด้วย คือถ้าไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเราฟาร์มได้นะครับ แต่ถ้าป่าเขาป่าเขาขออ่ะเออ ก็ควรให้ป่าเขาไปนะ เพราะว่าเป็นตัวทำเกมนะ ตอนนี้เรารวยสุดเลย ไอริเขาหาย อาจจะดักอยู่ตรงไหนก็ได้นะ เพื่อนต้องระวังนะ ตอนนี้เขาไปปิดบนแล้วครับ ไม่รู้ว่าอารัมเราจะไปทันหรือเปล่านะ กลาง กลางอาจจะแตกหรือเปล่า เพื่อนทำดีนะ เกมนี้ผมแบบเล่นง่ายเลย ถึงผมจะแบบรวยที่สุดแต่ก็แบบไม่ได้อะไรนะ อ๋อเอามาดิ เติมไฟทุกครั้งที่เรามีโอกาสนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ point หลัก point หลักของเราเนอะ เติมเฉพาะยามจำเป็นนะ คือลิปโป้อะครับ มันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ ถ้าแบบถ้าใครอยากแบบหัดยืนเลนเนี้ยก็ลองฝึกกันดูนะครับ คือมันไม่โดนแบนอยู่แล้วหนึ่งเลย คือมันไม่โดนแบนนะ แล้วก็แบบมี damage ยืนง่าย แล้วก็ในในช่วงแบบท้ายเกมมันก็มีมันก็เก่งนะครับ หนีหนีง่ายด้วย
Is there anyone out there who can give me
คือถ้าไม่เทียบกับนาคอสตัวนี้มันก็ dash ได้สามครั้งอะผมว่ามันมี mobility ที่ดีมากเลยนะ แต่ก็ลองหัดหัดเล่นกันดูนะ คือตัวนี้ผมไม่ได้เล่นเก่งหรอกครับ ไปเติมไฟนะ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นแบบเทพมากนะครับ คือตัวเนี้ยผมชอบเอามันไปแบบเล่นหนึ่งหนึ่งนะแบบแก้เครียดนะ เวลาแบบเออกดแล้วก็กดหนึ่งหนึ่งตัวนี้มันโกงมากนะ คือมันมันมีคนแบนตอนตอนงานแข่งปีอะไรสักอย่างครับ มันมีคนแบนมันนะ ที่แบบให้แบบสตรีมเมอร์เอ้ยให้ pro player มาวัดหนึ่งหนึ่งกันเออเขาแบนกันนะลิปโป้นะ <laughs> ตัวมันก็แบบหนึ่งหนึ่งมันเทพจริงอะแบบไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเทพนะห้าห้าก็เทพนะตัวนี้ ครั้งต่อไปก็น่าจะได้บาแหละ รอ รอเพื่อนนะ ทำ ทำบ้าน ทำเลนเนี่ยไม่ได้แบบ ไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้ตัวซาเน็ตเขาน่าจะจนมากครับ เพราะว่าเขาไม่มี เกมเขาตามนะ ผมไปปิดหลังเหมือนเดิม ผมไล่ตัว damage เขาหอนี่ดีมากนะครับ ถึงจะแบบไม่ได้ kill หรืออะไรก็ตาม ที่รอดก็เพราะล็อกคิวนะ ถ้าผมไม่กดล็อกคิวนี่คือตายนะ คือเมื่อกี้ผมไล่ได้สามตัวนะ ทำให้ทีมเขาแบบไม่มี damage นะ แล้วก็ คุ้มอ่ะ ถึงผมจะไม่ได้เข้า fight อ่ะ แต่ก็ ผมได้คือหนึ่งผมได้มาหนึ่ง kill แล้วผมก็ไม่ตาย ไล่เขาได้สามตัวด้วย เกมนี้ก็ชิวๆไปนะครับ เฮปโป้นะ ขอบคุณนะครับ คนที่ติดตามกันนะ อันนี้น่าจะแรงคอมนะ ขอบคุณครับ